สวัสดีครับเนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาในการนะครับ บันทึกการอบรมนะครับ ก็คือเคสเกษตรกรรมและบ้าน นะครับอยู่ ในแปลงเดียวกันนะครับ ซึ่งบ้านเป็นบ้านหลังหลักนะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะครับนายทดลองนำคนทดสอบนะครับ บ้านเลขที่1หมู่1ตำบลเมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น มีที่ดินนะครับรหัสแปลงตามแผนที่ที่เราทำนะครับ 04C004 นะครับโฉนดนะครับก็12036นะครับหน้าสำรวจ12139นะครับเลขที่ดินที่53เนื้อที่นะครับ0ไร่ นะ3งาน69ตารางวา ราคาประเมินอยู่ที่100บาทต่อตารางวาใช้งานนะครับแบ่งเอาไปใช้เป็นบ้านนะครับ1งานโดยเป็นการ นะครับ สร้างตึกชั้นเดียว นะครับขนาด9x12 สร้างมาแล้ว10ปีซึ่งเป็นบ้านหลังหลักในโจทย์นี้ให้เป็นบ้านหลังหลักนะครับ และอีก2งาน69ตารางวานั้นนะครับไปทำสวนเกษตรข้างบ้าน เคสนี้เราจะมาบันทึกเคสเกษตรกรรมและก็บ้านอยู่อาศัยหลังหลักอยู่ด้วยกัน วิธีการบันทึกนะครับเราจะเริ่มต้น ก็หลังจากที่เราไปสำรวจภาคสนามมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือรูปร่างเป็นตึกชั้นเดียวนะครับแล้วก็ข้างบ้าน ส่วนนี้นะครับ ก็เป็นทำเกษตรกรรมด้วยนะอยู่ข้างบ้านตรงนี้นะครับในส่วนนี้เป็นเกษตรกรรมเป็นการปลูกกล้วยผักสวนครัวไปด้วยนะครับแล้วก็ มี บ้านตึกชั้นเดียวด้วยนะครับซึ่งท่านที่มาอบรมนะท่านจะได้แผนที่แบบนี้กลับไป สามารถไปใช้งานร่วมกับ ltax Online ด้วยนะครับมีแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็มีลักษณะของสามารถใช้ Street View ลงไปดู รูปร่างของบ้านได้นะครับมาเริ่มต้นการบันทึกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่เมนูทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สินเหมือนเดิมก่อนนะครับ ทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สิน เสร็จแล้วนะครับเรา เลือกขึ้นมา ต้องค้นหาชื่อเจ้าของทรัพย์สินก่อน แล้วกดค้นหานะครับถ้ามีชื่ออยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้อง ไปเพิ่มชื่อนะครับเราสามารถที่จะคลิกแก้ไขด้านหลังได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถแก้ไขด้านหลังได้เลยนะครับถ้ามีชื่ออยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปเพิ่มอีก เมื่อเราคลิกแก้ไขมาแล้วนะครับเราจะมาเพิ่มที่ดินแปลงใหม่ของเขานะครับเพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเราจะเพิ่มที่ดินแปลงใหม่เข้าไป เราเลือกเพิ่มดิน ตามโจทย์นะครับที่เราได้มา ท่านก็สามารถเพิ่มตามโจทย์ที่ได้มาได้เลย ก็คือรหัสแปลง 04 นะครับแล้วก็ C 004 นะครับ ประเภทเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ เลขที่เอกสารสิทธิ์ 12036 นะครับ หน้าสำรวจ 53 นะครับเลขที่ดินที่ 139 นะครับ เนื้อที่นะครับ3งาน แล้วก็69ตารางวา ราคาประเมินอยู่ที่100บาทตามโจทย์ที่ได้มานะครับ ตำบลที่ตั้งของที่ดินท่านต้องเลือกให้ถูกต้องก่อน จากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องใส่รหัสแปลงตามที่เราไปสำรวจเป็นแผนที่แม่บทก่อนนะครับรหัสแปลง ประเภทเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์ แล้วก็หน้าสำรวจ เลขที่ที่ดิน นะครับจำนวนเนื้อที่ที่ แปลงที่ดินที่มีนะครับตำบลที่ตั้ง ของที่ดินนะราคาประเมิน นี่คือส่วนที่ท่านต้องบันทึกเข้าไปให้ครบก่อนนะครับ ต่อมานะครับเราจะเพิ่มการใช้ประโยชน์ของดินต่อเพิ่มการใช้ประโยชน์ของดินก็คือตรงนี้หลังจากที่เราบันทึกเนื้อที่ของดินเรียบร้อยแล้วเราจะเพิ่มการใช้ประโยชน์นะครับ ท่านอาจจะเพิ่มการใช้ประโยชน์ส่วนที่เป็นบ้านก่อนตามโจทย์ที่ได้มานะครับเราก็เลือกเป็น 2-1 นะครับเพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยหลังหลัก หลังอื่นในที่ดินแปลงเดียวกันนะครับเราเลือกโฉนดก่อน ดังนั้นเราเลือก 2-1 นะครับที่เป็นโฉนดนะใช้เอง แล้วก็เนื้อที่ของตัวบ้านที่ตั้งนะครับตามที่เราสำรวจมาแล้วก็คือ1งานท่านต้องปรับแก้ให้ตรงนี้ให้ตรงตามที่เราสำรวจมาก่อนเนื้อที่ด้วยนะครับ แล้วก็กดตกลงไป ได้ส่วนของที่ดินแล้วส่วนของดิน ก้อนแรกนะครับที่เป็นบ้านอยู่อาศัย เราเพิ่มดินส่วนที่2อีกนะครับเนื่องจากว่ามีส่วนที่2ที่เป็นเกษตรกรรม เราก็เลือกด้วยว่าเป็นเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ใช้เอง แล้วก็ ปลูกผักสวนครัวก็อาจจะเป็นไม้ล้มลุกนะครับล้มลุก อื่นนะครับก็กดตกลงไป โอเคครับเราได้ดินมา 2 ก้อนแล้วในที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็คือดินส่วนที่เป็น ดินที่เป็นบ้านอยู่อาศัยกับดินที่เป็น ลักษณะเกษตรกรรม เราได้ดิน 2 ก้อนแล้วเราก็กดบันทึกไป ส่วนดินนั้นได้จบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็มีดินปรากฏมาแล้ว รหัสแปลงที่เราเพิ่มมานะครับ ก็คือ 04C ตรงนี้ เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อมาครับเราจะเพิ่ม นะครับ เราจะเพิ่มบ้านเข้าไป หลังจากเราเพิ่มดินแล้วเราก็จะเพิ่มบ้านเข้าไป ท่านก็เลือกเพิ่มบ้าน เพิ่มสิ่งปลูกสร้างใหม่นะครับ ทีนี้ส่วนของบ้านนั้นจะต้องนะครับตั้งอยู่บนดินเสมอ ดังนั้นเราจะเพิ่มดินก่อนทุกครั้ง เราเพิ่มดิน ท่านสามารถค้นหาด้วยรหัสแปลงดินก็ได้นะครับ หรือค้นหาด้วยเลขที่เอกสารสิทธิ์ก็ได้ หรือค้นหาด้วยชื่อก็ได้ นะครับ ท่านแล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกค้นหาด้วยตัวไหน นะอย่างผมค้นหาด้วยชื่อนะครับ ก็คือทดลอง ก็คือตั้งอยู่ในดินของทดลองนะครับ ผมก็ค้นหาด้วยชื่อก่อน แล้วกดค้นหา เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกดินให้ถูก นะครับ ว่าอยู่ในดินแปลงไหน โดยเราดูจากเลขที่เอกสารสิทธิ์ก็ได้นะครับ ดูจากรหัสแปลงหรือดูตามเนื้อที่ เสร็จแล้วนะครับ ท่านเลือกดินให้ถูกนะว่าอยู่ในดินแปลงใด ท่านก็เลือกดิน นะครับ พอเลือกดินเสร็จแล้วนะครับ ท่านมาสังเกตตรงลักษณะของการใช้ประโยชน์ของดินด้วย จะต้องเลือกให้ถูกนะว่าอยู่ในส่วนของการใช้ประโยชน์ของดินอะไร ถ้า สิ่งปลูกสร้างนั้นเป็นเกษตร ท่านถึงต้องไปเลือกเกษตร แต่ถ้าเป็นบ้านหลังหลักท่านก็ต้องเลือกอยู่ในเกณฑ์หลังหลักให้ถูกต้องด้วยนะครับ เมื่อเราเลือกเกณฑ์หลังหลักให้ถูกต้องแล้ว เราค่อยไปเพิ่มลักษณะของ ประเภทสิ่งปลูกสร้างนะครับ ว่าเป็นบ้านตึกชั้นเดียว ลักษณะสิ่งปลูกสร้างเป็นตึก นะครับ จำนวน1ชั้นครับ สร้างมาแล้วขนาดของตัวบ้านนะครับคือ9คูณ12สร้างมาแล้ว10 ปี แล้วก็คลิกข้างนอก1ครั้งนะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนำมาใส่นะครับ ตรงนี้ผมอาจจะเลือกรูปหลังอื่นก่อนนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนก่อนนะครับ ผมก็เลือกรูปตัวบ้านเข้าไป เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ เราจะได้สิ่งปลูกสร้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี้นะครับเราจะได้สิ่งปลูกสร้างมา ท่านจะเห็นภาพของสิ่งปลูกสร้างแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างปรากฏขึ้นมา แล้วก็มีรูปมีอะไรด้วย อันนี้คือการบันทึกสิ่งปลูกสร้างนะครับ ท่านสามารถบันทึกได้เลย นะครับ ตามที่ผมอธิบายมาข้างต้นนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องเพิ่มดินก่อนนะครับ และก็เลือกดินก่อนเสมอก่อนที่เราจะ เพิ่มบ้านนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่คนที่บันทึกผิด จะลืมเลือกตรงนี้นะครับ ดังนั้นเน้นย้ำก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะเลือกประเภทสิ่งปลูกสร้าง ท่านต้องเพิ่มดินก่อนเสมอนะครับ และเลือกก้อนดินให้ถูกต้องด้วย นะครับ เพื่อให้เราทำการบันทึกได้ถูกต้อง นะครับ การใส่การใช้ประโยชน์ได้ถูกต้อง ลักษณะของการใช้ประโยชน์ถึงจะถูกต้องตามด้วย อันนี้เน้นย้ำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ